มาตรฐานอาหารต้องป้องกันและแก้ไขให้สดสะอาดปลอดภัยอันตรายไม่มีให้แต่สิ่งดีๆให้ไมตรีให้ด้วยใจทุกๆฟาร์มทั่วไทยทำเพื่อคุณ ปศุสัตว์พัฒนาพัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้เพียงใจให้ใครต่อใคร ได้ประโยชน์ปศุสัตว์พัฒนาพัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้คนไทยเพื่อเมืองไทยพัฒนา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ ช่วงคุ้ยข่าว เราจะเกาะติดสถานการณ์ที่น่าสนใจมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ไก่พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสกลนครค่ะ มาเที่ยวงานมหกรรมโคเนื้อโคขุนและกระบือแห่งชาติครั้งที่ 24 ค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมงานเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามไก่ไปเลยค่ะ ว่ามีอะไรในงานบ้าง ตามมาเลยค่ะ ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานเนื่องมาจากพระราชดำรินำงานพัฒนาของกรมปศุสัตว์มานำเสนอในงานมหกรรมโคเนื้อและกระบือแห่งชาติครั้งนี้นะคะนี่นะคะไก่ดำภูพาน ฮัลโหล
ค่ะที่งานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ศูนย์ศึกษาการนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดินแดนสีดำมหัศจรรย์แห่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานของเรานะคะเราจะมีทั้งหมด4ดำมหัศจรรย์แห่งศูนย์ภูพานก็จะมีทั้งไก่ดำหมูดำวัวดำแล้วก็น้องใหม่กระต่ายดำภูพานนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเรามาจัดบูธนิทรรศการของงานมหกรรมโคเนื้อโคขุนจังหวัดสกลนครนะคะเราจะมาเชิญดูเชิญชมนะคะที่เรามาโชว์ในวันนี้นะคะเราจะมีไก่ดำทั้งหมด4สีนะคะไก่ดำของเราจะมีทั้งหมด4สีนะคะเราจะมาเริ่มที่ไก่ดำภูพาน1นะคะภูพาน1ขนสีดำนะคะดำทั้งตัวนะคะเนื้อหนังกระดูกดำนะคะแล้วก็ภูพาน2นะคะอยู่ข้างล่างนะคะเป็นขนสีขาวนะคะเนื้อหนังกระดูกดำเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ภูพาน3นะคะขนสีเหลืองทองนะคะเนื้อหนังกระดูกดำเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะคะที่เราเปิดตัวในงาน 39 ปีศูนย์ศึกษาการนาภูพานที่ผ่านมานะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะคะก็คือไก่ดำภูพาน4นะคะคือสีหวายดำนะคะตัวนี้คือไก่ดำที่4นะคะกระต่ายดำภูพานของเราก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะที่เรามาโชว์ในวันนี้นะคะเริ่มต้นจากกระต่ายดำภูพาน1นะคะขนสีดำนะคะแล้วก็ภูพาน2นะคะขนสีเทาดำนะคะแล้วก็ภูพาน3ขนสีน้ำตาลดำนะคะแต่ว่าการพัฒนาหรือว่า ปรับปรุงสายพันธุ์ที่คุณหมอวิสุทธิ์เอื้อกิ่งเพชรนะคะเป็นคนพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาก็คือเพื่อจะส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงกระต่ายเพื่อบริโภคนะคะเราไม่ได้ทำกระต่ายขึ้นมาเพื่อการสวยงามหรือว่าขายสวยงามอะไรนะคะเราจะเพื่อบริโภคสำหรับเกษตรกรที่เขา ห่างไกลแล้วก็ไม่มีเงินทุนในการซื้ออาหารนะคะ
อันนี้เป็นไก่เหลืองดงยอนะคะ ไก่เหลืองดงยอนี้เรา ได้จด ทะเบียนเป็นสัตว์ประจำถิ่นของจังหวัดสกลนครนะคะ โดยผ่าน สำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์และกรมปศุสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ประจำถิ่นที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์สกลนคร ได้ผสมขึ้นมานะคะ เป็นพันธุ์แท้จากไก่ตำห่วงนะคะ ไก่ตำห่วงก็คือไก่ที่เลี้ยงเป็นไก่พื้นเมืองที่เลี้ยงในแถบ เวียดนามลาวอย่างเงี้ยค่ะ ในลุ่มน้ำโขงนะคะ มาผสมกับไก่โรด ไอแลนด์ ไก่ของกรมปศุสัตว์เรานะคะ ไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะคะ เราก็ได้ผสมแล้วก็ พัฒนาสายพันธุ์จนกระทั่งนิ่งเป็นไก่ เหลืองดงยอนะคะ ลักษณะจะเป็นหงอนจัก
จากค่ะ
ตัวลำตัวสีเหลืองและมีสร้อยคอสีดำเป็นลักษณะเด่นนะคะ แล้วก็ปากค่ะเป็นหงอนจักปากและแข้งจะสีเหลืองนะคะ
งอนจาก ค่ะ
เนื้อจะแน่นนะคะ ตัวผู้เนื้อแน่นนะคะเขาจะไข่เนี่ยประมาณ 180 ฟองต่อปีนะคะ
อันนี้เป็นทั้งไก่
เป็นทั้ง
เนื้อและไก่ไข่
ค่ะค่ะค่ะเป็นกึ่ง นะคะไข่จะไม่ดกเท่าไก่โรสแต่ว่า จะสามารถเลี้ยงตามสวนยางตามไร่นาเรานะคะ
ก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สกลนครก็ได้รับนโยบายจาก
ที่หันมาคุยกัน
ท่าน อธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำในช่วงที่ผ่านมานะครับ ทางศูนย์ได้รับนโยบายเสร็จก็จะ มา ในส่วนของดูว่าคุณภาพของ ข้าวเบื้องต้นเนี่ย โปรตีนหรือว่าคุณค่าโภชนะมันได้เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็มา ทำการทดลองนะครับ ทดลองในการทำให้ข้าวให้งอก แล้วก็เก็บตัวอย่างทุกๆเซตทุกๆวันนะครับ ในส่วนของ ข้าวงอกเนี่ย
เหมือนอันเนี้ยเหมือนอ่านเห็นแล้วว่าให้เอาข้าวมาปรับเป็นเอาข้าวมาเป็นอาหารสัตว์
พื้นที่สกลนครก็จะใช้เป็นข้าวกข มาแช่น้ำ นะครับ แช่น้ำก่อน12 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็มาบ่มที่ 72 ชั่วโมง เพื่อให้ข้าวงอกนะครับ
ขอบคุณครับ
เพื่อให้แตกตาลักษณะแตกตากันประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวจะให้เขาคุยนี่เลย อันนี้นะคะค่ะ
ครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ ต้นทุนของข้าวกขเนี่ยมันตกอยู่กิโลละ 7.50 บาท พอเราไปแช่ปุ๊บนะครับ แช่ 12 ชั่วโมงเนี่ย จาก 12 กิโลเนี่ยจะเป็น 18.8 กิโล ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละเกือบ 54%
ถือเป็นการเพิ่มมูลค่า
ครับหนึ่งก็คือ ตัวของต้นทุนข้าวก็จะลดลงนะครับ
ค่ะ
จาก 7 บาทก็จะเหลือ 7.50 บาทก็จะเหลืออยู่ 4 บาทนะครับ อยู่ 4.79 บาทเบื้องต้นเลย โภชนะก็เพิ่มขึ้นจาก 8 นะครับ 8% 8 โปรตีนก็จะเป็น ประมาณ 8.1 นะครับ
ค่ะอ๋อ
ส่วนของ
แล้วเอาไปให้อะไรได้บ้าง
เอามาให้สัตว์เนี่ยนะครับเราเริ่มทดลองที่ 5 วัน ซึ่งเป็นข้าวงอก
อ๋อนี่ค่ะ
ครับ ไปเสริมในสูตรอาหารไก่นะครับสูตรอาหารไก่ ซึ่งเกษตรกร ในสกลนครเนี่ยจะเลี้ยงเป็นไก่ดำภูพาน
ค่ะกระดาษ
ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของสกลนครสีสามดำสีดำนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะไก่ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานโคเนื้อและกระบือแห่งชาติครั้งที่ 24 ที่จังหวัดสกลนครท่านผู้ชมคงสนุกสนานเพลิดเพลินกับการได้ดูทั้งโคเนื้อโคขุนกระบือแล้วก็บรรยากาศภายในบริเวณงานที่ จังหวัดสกลนครแห่งนี้นะคะถ้าวันไงขอให้ท่านผู้ชมก็ติดตามรับฟังรับชมรายการของเราได้นะคะแล้วครั้งหน้าไก่จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนเราติดตามกันได้ค่ะวันนี้คุยข่าวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่มีให้แต่สิ่งดีๆให้ไมตรีให้ด้วยใจ ทุกๆฟาร์มทั่วไทยทำเพื่อคุณ ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้เพียงใจให้ใครต่อใคร ได้ประโยชน์ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนา กันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้คนไทยเพื่อเมืองไทยพัฒนา